แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube แบบละเอียดสำหรับวิดีโอแนะนำ Ford Raptor Custom ในเวอร์ชันภาษาไทย ขีดขีดขีด Intro เที่ยงคืน เสียงเพลงประกอบแบบเท่ๆ ค่อยๆ ดังขึ้นพร้อมภาพมุมกว้างของรถ ผู้บรรยาย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีของเด็ดสุดโหดมานำเสนอ Ford Raptor สีดำด้านคัสตอมสุดจัดคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทางและดีไซน์ดุดันสุดเท่บอกเลยว่าสายออฟโรดต้องถูกใจแน่นอน ขีดขีดขีด มุมหน้า เที่ยงคืน 20 นาที กล้องแพนช้าๆเผยให้เห็นกระจังหน้าและไฟหน้า ผู้บรรยาย เริ่มกันที่ด้านหน้า กระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดแบบจัดเต็มและกันชนหน้าพร้อมวิน แต่งสีส้มโดดเด่น ตัดกับสีดำด้านของตัวรถอย่างลงตัว ขีดขีดขีด มุมด้านข้าง เที่ยงคืน 45 นาที โชว์ล้อช่วงล่างและไฟบนหลังคา ผู้บรรยาย มาดูด้านข้างกันบ้างครับช่วงล่างยกสูงแบบจัดเต็มพร้อมยางออฟโรดไซส์บิ๊กและซุ้มล้อเสริมความบึกบึนที่สำคัญ ไฟ KC บนหลังคาเท่และพร้อมใช้งาน ขีดขีดขีด มุมด้านหลัง 1:10 นาที เผยให้เห็นไฟท้ายและท่อคู่ ผู้บรรยาย ด้านหลังบอกเลยว่าไม่ธรรมดาไฟท้ายรมดำกันชนท้ายเหล็กสุดแกร่งและท่อไอเสียคู่ให้เสียงทุ้มกระหึ่มแบบรถสายลุย พร้อมโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่บนฝาท้าย ขีดขีดขีด ภายในห้องโดยสาร 1:35 นาที กล้องซูมไปที่พวงมาลัยจอแสดงผลและเบาะผู้บรรยาย เข้ามาภายในบรรยากาศก็ยังคงความสปอร์ตผสมความหรู เบาะหนังดำเดินด้ายตัดสีคอนโซลตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ฟังก์ชันครบพร้อมระบบไฟ Ambient เพิ่มความล้ำ ขีดขีดขีด ภาพขณะขับ Action 2 นาฬิกา ภาพเคลื่อนไหวตอนขับผ่านทั้งทางเรียบและทางลุย ผู้บรรยาย ไม่ว่าจะถนนในเมืองหรือทางออฟโรด คันนี้เอาอยู่หมดขับผ่านไปทีหัวหันกันทั้งซอยเสียงเครื่องก็กระหึ่มเท่แบบไม่มีใครเหมือน ขีดขีดขีด ปิดท้าย 2:30 นาที ภาพเท่ๆพร้อมโลโก้ช่อง ผู้บรรยาย ชอบกันไหมครับกับเจ้า Raptor คันนี้ คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วอย่าลืมกด Like กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สายแต่งแรงๆแบบนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube แบบละเอียดสำหรับวิดีโอแนะนำ Ford Raptor Custom ในเวอร์ชันภาษาไทย ขีดขีดขีด Intro